เรื่องพวกนี้บางทีเราบอกว่าจะไม่มี มันแต่ว่าเวลามันเดินทางเข้ามามันก็มาเองถูกป่ะ รู้จักกันมานานแล้วครับรู้จักกันมานานแล้วครับแต่ว่าก็คือเพิ่งมาได้มีโอกาสได้คุยกันครับเราก็ไม่รู้มันจะไปถึงตรงไหนอ่ะแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันแต่ว่าเอาจริงๆโฟกัสเรื่องงาน
แฟน
เรียนรู้กันไปครับเรียนรู้กันไปผมไม่อยากจำกัดสถานะใช่ไหม
อ่ะ
ก็ลงอก
มาคุยกับคนที่มีความรักดีกว่า
จ้ะ ครับ
เป็นไงคะช่วงนี้
จริงตอนนี้ถ่ายโพลิสจับขโมยอยู่
อ่ะ
โอเค
ตอบไม่ตรงคำถาม
ทำไม
คำถามไม่ตรงคำตอบ
คือ
แต่ถ่ายโพลิสจับขโมยก็เลยจับมาได้หนึ่งคน
ถ่ายโพลิสจับขโมย จับมาได้หนึ่งคน
จับหัวใจมาได้
พวก พี่รู้ป่ะผมไม่ค่อยอยากตอบเพราะว่าเวลาผมไปไล่อ่านคอมเมนต์น่ะเขาบอกสัมภาษณ์นี่อีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้คือเหยื่อของไอ้ปั้นอีกแล้ว เขาจะชอบพูดอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกไม่ดี
อ๋อมีคอมเมนต์มา
มันแบบผมรู้สึกไม่ดีว่าปั้นเปลี่ยนแฟนบ่อยเหรอ
ก็
ก็บ่อยเลยนะ
ไม่ใช่แล้ว
ว่าเอาจริงนะว่าคือ เรื่องพวกนี้บางทีเราบอกว่าจะไม่มี มันแต่ว่าเวลามันเดินทางเข้ามามันก็มาเองถูกป่ะ
อ่า
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแบบอะไรล่ะมันก็แบบเขาเรียกว่าเราก็ไม่รู้มันจะไปถึงตรงไหนอ่ะแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันแต่ว่าเอาจริงๆโฟกัสเรื่องงานเพราะว่าปั้นไม่ได้ทำงานมาไม่ได้ถ่ายซีรีส์มา
อ่า
2-3 ปีแล้วใช่แล้วก็กลับมาทำงานก็เลยรู้สึกมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องกลับมาทำงานนะไม่ได้ตอบแบบดารานะตอบแบบจริงๆ
อ่า ก็คือเป็นเรื่อง
คือทำไมถึงแบบ
พรหมลิขิตใช่ไหมมันห้ามมันไม่ได้
ผมลิขิตจบไปแล้วที่พี่หน่องทำไง
โอ้
ไม่ ส่วนตัว ไม่แต่คือ
มันไม่ใช่พรหมลิขิตหรอกมันไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นพรหมลิขิตหรอกมันเป็นเราบันดาลทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
ถ้าเราไม่เดินไปทักมันก็ไม่ได้คุยกันนึกออกป่ะ
แสดงว่าคนนี้ไปทัก
มัน ทุกคน
ไปจีบเขาก่อน
อะไรนะ
คนนี้คือไปทัก
ไปทัก
แสดงว่าคนนี้เรา
ก่อนพี่ปั้น
เอ้าเราเป็นผู้ชาย แน่ผู้จัดการใส่หัวละมึง หัวอ่อนเหลือเกินเขาเจาะมึงก็ตอบไปเรื่อย อ่ะเดี๋ยวตอบเรื่องงาน
ไม่แต่แบบโดยปกติปั้นก็ไม่คือเวลาเรามีความรัก
พวกพี่รู้ไหมผมตอบพวกพี่เนี่ยเพราะผมรู้ว่าพวกพี่มาเนี่ยพวกพี่จะต้องเอาข้อมูลจากผมไปพวกพี่มาทำงานถ้าผมไม่ตอบหรือผมเบี่ยงประเด็นใช่ไหมพวกพี่ก็ไม่ได้งาน
อ่า
ผมก็พยายามตอบให้
อ่า
คนอื่นเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะ เนี่ยผมเอาจริง
อันนี้คืออันนี้
ผมมาอยู่ให้ตลอดถูกป่ะ
อันนี้
เนี่ยปั้นคนดี
ก็ต้องรักผมหน่อย
ก็นี่ไง
รัก
ทุกคนรักปั้น
ขอตรงๆหน่อยเอาแบบรู้เรื่อง2 นาทีพอ
อ๋ออ้อมเอาตรงๆก็คุย คนเดียว แล้วก็ทำงาน
อ่า
แค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้เราบอกว่ามีคนมาชอบมาเม้นเราว่าเราเป็นเหยื่อปั้นอีกแล้วเรารู้สึกไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรให้ผมมีปัญหาคอมเมนต์อีกแล้ว
เอายกออกก็ได้อ่ะเรา
ไม่
ไม่ปันเล่าเมื่อกี้ไง
รู้สึกไงบ้างเรารู้สึกว่า มีคนมาแบบ
อ๋อไม่คือที่จริงอ่ะมันไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกหรอกแต่ว่าเราก็พยายามจะ อยากจะให้เขามองเราอีกมุมหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลุคเรามันเป็นอย่างนั้นมานานแล้วเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าอยู่มาถึงป่านนี้แล้วเนาะเราก็เข้าใจในเรื่องของคอมเมนต์ติชมทุกอย่างไม่ว่าจะด้านดีด้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่จริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีอ่ะมันก็เรียกได้ว่าเขายังให้ความสนใจเราอยู่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าเขาแบบ
แต่โดยส่วนตัวเราไม่ใช่คนที่จะแบบขอโทษนะคือแบบมีความรักแล้วแบบอยากจบเร็วแล้วมีใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือโดยปกติเราไม่ใช่คนที่จะแบบว่าไม่ได้คบเพื่อรอว่า
ไม่มีหรอก ไม่เอาจริงถ้าปั้นอ่ะ
อืม
ลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าปั้นตั้งใจ
อ่า
นึกออกป่ะแค่นั้นเลยแต่ถ้า ไอเรื่องป่าปลายอ่ะก็
ก็ทำงานนี้เหรอ
มันเป็นปกติของมนุษย์
เป็นปกติขอบคุณมากเลยเนี่ย
คือถ้าสถานะชัดเจนเราก็จะลงรูปว่าโอเค
เราก็จะเปิดตัว
เออใช่
เพื่อให้เกียรติเขา
ไม่ปิด
ใช่ให้เกียรติด้วยมันก็เหมือนบล็อกตัวเองไปในตัวแล้ว
ด้วย
พี่พัดคอม
แต่ว่าคนเนี้ย
เมนต์ที่เราเล่าอ่ะจริงๆมันส่งผลกระทบต่อผู้หญิงที่เรา
ที่จริงเอาจริงนะมันทุกอย่างมันส่งผลหมดบางทีเขาเข้าใจไม่เข้าใจมันเอาจริง ข้อมูลหรือคอมเมนต์หรือการติชมอ่ะมันมีผลต่อความรู้สึกของ ใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วไม่เป็นเราก็เขา
อืม
สำหรับทุกคนด้วยนะเราลองวัดจากตัวเองถ้าเราเจอคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้นี่มันอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนี้แต่โชคดีว่าผมคนเราคน คือผมก็เป็นคนเปิดเผย
อืม
ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วไม่ว่าจะพวกพี่เพื่อนๆหรือคนในแวดวงในเพื่อนกันเองอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคนที่เดินเข้ามาหาเราอ่ะเขาต้องรู้จักเราประมาณหนึ่งว่าเราเป็นยังไงอะไรยังไงฉะนั้นผมว่า เขาโตแล้วอ่ะมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาด้วยว่าเขาประเมินแล้วแหละว่าไอ้นี่มัน ไม่ ได้กระเลวกระลาดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้วคนนี้ นานยัง
คนนี้นานยังก็พี่รู้นานยังอ่ะ
อ้าวแสดงว่า
ถ้าพี่รู้ไม่นานอ่ะมันก็ยังไม่นานครับ
รู้ตอน อ่ะก็ไม่หมายถึงว่ารู้ตอนลงรูปไง
อ๋อแต่ว่าผมไม่ผมรู้จักกันมานานแล้วครับรู้จักกันมานานแล้วครับแต่ว่าก็คือเพิ่งมาได้มีโอกาสได้คุยกันครับ
ตอนนี้สถานะใช้คำว่าคนคุย
มีความ
คนรู้ใจ
เรียนรู้กันไปครับเรียนรู้กันไปผมไม่อยากจำกัดสถานะใช่ไหม
เรียนรู้กันไป เรียนรู้คนเดียว
ใช่บางคนยังมีหลายความรู้สึก เธอมาคุยกับฉันนี่มาเธอเข้ากล้องอยู่นี้เลย เธอมาเป็นประเด็นกับฉัน
จากการดิ
ฉันนี่
เรียนรู้คนเดียว
ใช่
ตั้งใจรักตั้งใจรัก
เอาจริงนะเรื่องผมเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเท่าเรื่องอื่นเลย
เธอมีเรื่องอื่นด้วยเหรอ
ก็เรื่องอื่นที่มันเป็นข่าวอยู่บนโลกใบนี้
เธอรู้เหรอ
โอ้ฉันติดตามผู้จัดการฉันสุดๆกัน
อ๋อใส่ใจเหมือนกัน
เธอรู้จักเหรอ
ใส่ใจเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เธอเริ่มแล้วใช่ไหมกี่บงกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย
ใบอะไร
เธอมี
ถ้าใบมีแต่ไข่แบบไข่ดาวไข่เจียว อะไรนะ
อันนี้พูดตรงหรือ
ไม่ได้พูดอ้อม เอาแล้วเจาะอีกแล้ว
อ่า
ไม่มีก็แบบ
ตอน
จบปั้นจบไม่มี
ปั้นจันโลกใบเดียว
แต่วัน
เอาแล้วทุกคน
ปั้น
แกนี่นะ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอะ
แก
ขอโทษครับ
อ่ะแต่ตอนนี้เรามีความสุขดีใช่ไหม
มีความสุขดีผมจะงานเข้าเพราะพวกพี่แหละ
เอา
แกนั่นแหละค่ะ สรุปว่าคนนี้ตั้งใจรัก
ไม่ตอบทั้งนั้น
ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบ
แล้วน้องผู้หญิงเขาโอเคใช่ไหมกับการที่ต้องตกเป็นข่าวมีคนแบบเปิดวาร์ปมี
เอ้า
ผมไม่
คนอยากรู้จัก
รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง
ไม่ใช่
คาดหวังกับรักครั้งนี้อะไรบ้าง
ฮะคาดหวังว่าละครเนี่ยผมตั้งใจมากพี่ผมจะกวนตีนพวกพี่แล้วนะ แต่พวกพี่ห้ามโกรธผมนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไม่ใช่แป๊บนึงนะพี่ป้าน
ไม่มีใครโกรธ
ไม่ใช่
อะไรพี่
เขาถามว่าคิดจะไปถึงแต่งเลย
พวกพี่ก็ถามคำถามนี้ตั้งแต่คนแรกที่ผมเปิดตัวแล้วแหละ
แล้วก็จะถาม
มันเป็นเคสเหรอมัน
แล้วพวกพี่ก็ถามต่อไปเรื่อยปั้นก็ตอบว่าปั้นตั้งใจนะปั้นตั้งใจแต่พอมันไม่เป็นอ่ะปั้นก็โดนเขาด่า
ไม่ก็อยากให้ปั้น
โดนคนดูเขาด่า
ไม่ไงเห็นปั้นมาเราก็อยากเห็นแบบปั้นมีความสุขเห็นปั้นแต่งงาน
อยากเห็นปั้น ใช่ไปให้หมดนะ
ไปไหนเอ้าไปไหน
เชิญ
ไปไหน
ถ้าพี่ปั้นเชิญอะไปหมด
เออ เชิญเมื่อไหร่อ่ะ
แจกซองได้เลยแจกซองได้เลยเดี๋ยวจ่ายร้อยเดียว
เออ
ใส่ซองเหรอ
เออเชิญเมื่อไหร่ก่อน จะได้ใส่ชุดรอ
อีกไม่ นานอีกนาน อีกนานเพราะยังต้องทำงานอีกหลายเรื่อง
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานแล้ว
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มีความสุขเนาะ
ชอบไหมมีหนวดชอบไหม
จ้า
ชอบนะ
แต่มีเจ้าของแล้วไงก็เลยไม่ชอบแล้ว
ใช่
เออแต่มีเจ้าของแล้ว
เอาสถานะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแหละ
เนี่ยแกนี่แหละชอบพูดได้ตัวเองแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปตัดแกให้ดิ
เดี๋ยว ไม่ ถ้าอีกคนหนึ่งเข้าใจคือจบ
เขาเข้าใจไหมล่ะ
เขาก็จะนี่คืองานไง
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มีความ
การมาสัมภาษณ์นี่ก็คืองานส่วนหนึ่งตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแอบให้มันเป็นกระแสเล่น
อ่ะอยากเป็นกระแสอยากแต่งงานไหมครับตอนนี้
ไม่อยาก
เออ
ที่คุยกันลงไปเนี่ยไม่ได้คบกันนะครับ
โอ้
ก็แค่ลงโปรโมทเฉยๆ
อันนี้มันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
อันนี้คือ
เราคุยกับใครวะเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ให้พวกคุณสัมภาษณ์ใช่ไหม
ปี
มี
ไม่ใช่นี่ request เรามาเลยว่าอยากสำเรา
เอาดิ อยากแต่งงานไหม
ใช่ไหม
เราสำคัญ
เออ
คือ
ตั้งแต่แรก
พี่รู้ป่ะบางอย่างพี่ไม่ต้องถามผมเลยพี่ดูจากใบหน้าผม ถ้าผมดูดีขึ้นไหม
มันเป็นยังไง
ก็หล่อขึ้นไง
อ่ะแปลว่า อะไรล่ะอะไรล่ะ อมชมพู
น้าดูอมชมพู
อะไรนะพี่
น้าดูอมชมพู
มีแฟนบ่อยหรือเปล่า
โอเค
จริงโอเคขอบคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว น้องขอสกู๊ป